สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะกระดูกหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจใช่ไหมครับว่า ถ้ากระดูกของเราหักแล้วไม่ติดจะเกิดอะไรขึ้น เราจะเดินได้หรือไม่ จะแก้ไขหรือป้องกันอย่างไร ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาคลายข้อสงสัยเหล่านี้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะกระดูกหักและไม่ติดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อกระดูกหักแล้วมีการซ่อมสร้างเนี่ยไม่มีกระดูกมาครอบคลุมสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นในกลุ่มที่เป็นผังผืดหรือในกลุ่มของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอ่อนมาเป็นตัวยางยืดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแทนนะครับหรือในบางกลุ่มก็คือในกระดูกติดช้าเกิน6เดือนเนี่ยและยังไม่ติดนี่เขาเรียกว่ากระดูกติดช้ามีโอกาสที่ทำให้กระดูกไม่ติดได้คำถามคือเมื่อกระดูกไม่ติดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งแรกก็คือเราจะไม่สามารถเดินหรือใช้อวัยวะเราได้เหมือนเดิมนะครับอย่างที่2คืออาจจะเกิดข้อเทียมได้นะครับคือตรงนั้นมันเป็นกระดูกที่เป็นแข็งเนี่ยแต่เมื่อเกิดแบบเป็นจุดหมุนใหม่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นข้อตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาทำให้เกิดมีความหลวมของกระดูกตัวนั้นนะครับอันที่3คือโอกาสหักซ้ำก็เกิดขึ้นได้เนื่องจากการซีลของกระดูกไม่ใช่เป็นกระดูกที่แข็งเหมือนเดิมเป็นผังผืดหรือยางยืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่จะผิดท่าผิดทางแล้วทำให้เกิดกระดูกหักซ้ำได้อย่างที่4คือถ้าเกิดเราดามเหล็กเข้าไปเนี่ยแล้วกระดูกไม่ติดหรือติดช้าเนี่ย ฟังก์ชันหรือคุณสมบัติของเหล็กที่เราใช้ไว้เนี่ย อาจจะหมดคุณสมบัติและมีแรงกระแทกซ้ำๆเนี่ยอาจจะทำให้เหล็กเราร้าวหรือหักได้และอาจจะนำพาไปสู่กระดูกเราหักซ้ำซ้อนได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดพยาธิสภาพทำให้เราใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมหรืออาจจะเดินลำบากหรือใช้ยกของอะไรไม่ได้นะครับแล้วทำไมถึงกระดูกของเราถึงจะ ไม่ติดนะครับหรือติดช้ามากจนฟังก์ชันของเหล็กนั้นถูกกระแทกซ้ำๆจนเหล็กเราร้าวหรือว่าเหล็กถอนได้นะครับ เกิดหลายได้ปัจจัยนะครับอย่างแรกคือปัจจัยของลักษณะของกระดูกที่เราหักนะครับถ้ากระดูกเราหักแบบเป็นชิ้นหลายชิ้นหรือในอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าในแบบ butterfly fragment หรือในรูปแบบผีเสื้อนะครับในกลุ่มนี้ก็คือเป็นการหักค่อนข้างรุนแรงและมีเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างน้อยหลังจากที่กระดูกหักเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้กระดูกเราไม่ติดได้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วปัจจัยหลักนะครับที่จะทำให้กระดูกเราติดได้เนี่ย ก็คือ2อย่างนะครับ1ก็คือเลือดที่มาเลี้ยงถ้ามีเลือดมาเลี้ยงดีเนี่ยกระดูกเราก็จะติดง่ายอันที่2คือหลักของกลศาสตร์หรือ mechanic เนี่ยถ้าเรามีการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดการที่กระดูกไม่ติดได้หรืออย่างที่เราเคยรู้กันไปว่าถ้าค่าอยู่ใน 2-10% เนี่ยของการเคลื่อนไหวของค่าการเคลื่อนไหวเนี่ยการติดก็ยังเป็นการติดแบบ secondary หรือติดได้หรือต่ำกว่า 2% เนี่ยจะเป็นการติดแบบ primary ก็คือแบบไม่มีกระดูกพอกแต่ถ้าเกิน 10% เนี่ยที่มีการเคลื่อนไหวมากเกินไปเนี่ยโอกาสที่กระดูกจะไม่ติดก็สูงนะครับดังนั้น2ปัจจัยหลักก็คือต้องมีเลือดมาเลี้ยง และมีความมั่นคงหรือว่ามีการดามที่เพียงพอไม่เคลื่อนไหวมากเกินไปถึงกระดูกจะติดได้นะครับซึ่ง pattern ของกระดูกหักที่กล่าวไปเนี่ยเป็น pattern ที่มีความบาดเจ็บรุนแรงและเลือดจะมาเลี้ยงน้อยทำให้โอกาสที่กระดูกจะไม่ติดได้นะครับอันที่2นะครับก็คือที่เกี่ยวกับเลือดนะครับก็คือการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่ก็จะมีผลทำให้เลือดมาเลี้ยงตรงที่จุดที่เราบาดเจ็บเนี่ยน้อยลงนะครับโอกาสที่จะทำให้กระดูกติดของเราก็จะลดลงนะครับอันที่3นะครับก็คือเกี่ยวกับเลือดเหมือนกันนะครับก็คือบริเวณที่กระดูกเราหักเนี่ยเป็นบริเวณที่เลือดมาเลี้ยงน้อยอยู่แล้วอันเนื่องมาจากหลายสาเหตุนะครับอย่างเช่นในกระดูกข้อมือที่ชื่อ scaphoid นะครับหรือในกระดูกที่ชื่อว่ากระดูกหน้าแข้งส่วนปลายหรือ distal tibia นะครับหรือในกลุ่มของตัวกระดูกชิ้นที่5ส่วนต้นหักหรือร้าวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวจุดที่มีเลือดมาเลี้ยงน้อยนะครับเมื่อหักแล้วเนี่ยเลือดมาเลี้ยงน้อยโอกาสติดก็จะยากกว่าตรงบริเวณอื่นนะครับปัจจัยต่อไปที่อาจจะทำให้กระดูกเราติดช้าได้นะครับหรือไม่ติดได้คือกระดูกหักรุนแรงและเป็นกระดูกหักแบบเปิดเนี่ยอย่างเช่นทำให้เกิดการติดเชื้อได้พอเกิดการติดเชื้อเนี่ยก็ทำให้กระดูกเราเนี่ยสารกระตุ้นต่างๆทำให้น้อยลงและมีเชื้อเข้าไปแทนเนี่ยทำให้กระดูกเราไม่ติดได้อันนี้ก็อย่างเช่นในกระดูกหักแบบเปิดเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อก็มากกว่ากระดูกหักแบบปิดนะครับคำว่ากระดูกหักแบบเปิดก็คือกระดูกหักแล้วมีแผลเปิดสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโอกาสที่ เชื้อจากสิ่งแวดล้อมเข้ากระดูกเราก็มีสูงนะครับปัจจัยอีกข้อนึงก็คือปัจจัยเชิง mechanic นะครับที่เจอได้บ่อยๆคือพอกระดูกหักแล้วเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปที่พบได้บ่อยๆก็คือ1คือไม่รู้ว่าตัวเองกระดูกหัก แล้วใช้งานเหมือนเดิมไม่ยอมใส่เฝือกนะครับหรืออีกกลุ่มหนึ่งคือใส่เฝือกมาแล้วถอดเฝือกออกกำหนดหรือเราไม่ยอมใส่เฝือกหลังจากที่กระดูกหักนะครับการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปทำให้ถึงแม้จะมีเลือดมาเลี้ยงพอเนี่ยกระดูกก็ไม่ติดได้นะครับซึ่งลักษณะของกระดูกที่ไม่ติดเนี่ยหลักๆแล้วจะแบ่งเป็น2อย่างนะครับแบบแรกคือกระดูกไม่ติดแบบติดเชื้ออันนี้เราต้องฆ่าเชื้อให้หมดนะครับอีกอันนึงก็คือกระดูกหักแล้วไม่ติดแบบไม่ติดเชื้อซึ่งแบบไม่ติดเชื้อจะแบ่งเป็น2แบบหลักๆก็คือกระดูกหักไม่ติดแบบขาดเลือดในกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบ ในตรงบริเวณที่กระดูกหักเนี่ยจะไม่มีอะไรมาพอกเลยนะครับไม่มีในกลุ่มของตัวหินปูนหรือว่าในตัว ต่างๆมาพอกเนื่องจากไม่มีเลือดมาเลี้ยงนะครับอีกในกลุ่มนึงก็คือเกิดจากการที่เราไม่ยอมใส่เฝือกหรือมีการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปของกระดูกนะครับแต่มีเลือดมาเลี้ยงพออันนี้จะเป็นกระดูกไม่ติดแบบมีตัวของหินปูนที่ชื่อแคลัสเนี่ยมาพอกมากนะครับแต่ก็ยังไม่ติดเพราะมันยังอ่อนอยู่นะครับไม่ได้แข็งในกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่า hypertrophic non-union ก็คือในลักษณะที่เลือดเลี้ยงเพียงพอแต่มีการขยับสูงแต่การขยับสูงเนี่ยคือสิ่งที่มาพอกคือเป็นเนื้อเยื่ออ่อนหินปูนซึ่งมีความแข็งแรงไม่เพียงพอนะครับ ส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Atrophic non-union ก็คือในกลุ่มนี้คือไม่มีเลือดมาเลี้ยง และส่วนใหญ่ก็คือการป้องกันการเคลื่อนไหวก็ต่ำนะครับทำให้ในบริเวณนี้ไม่เห็นหินปูนอะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบกระดูกหักและไม่มีการเชื่อมต่ออะไรเลยนะครับ ซึ่งการแก้ไขแต่ละวิธีของกระดูกหักและไม่ติดก็จะมีหลายแบบนะครับ ในกลุ่มแรกอย่างการติดเชื้อเนี่ยการติดเชื้อทำให้กระดูกหักและไม่ติดเนี่ยเราต้องไปรักษาโดยการฆ่าเชื้อให้หมดก่อนนะครับ เราต้องรักษาต้นเหตุก่อน พอฆ่าเชื้อหมดแล้วเนี่ยเราค่อยมาสู่step 2ในการที่จะมากระตุ้นสร้าง แล้วก็ดามให้เขาดีนะครับ ส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ติดเชื้อเนี่ยเราตัดปัญหาเรื่องติดเชื้อออกไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเกิดจากเลือดเลี้ยงไม่พอ หรือเกิดจากการที่เรา ทำให้เขาอยู่นิ่งได้ไม่พอนะครับ ถ้าในกลุ่มอย่างเป็น hypertrophic non-union เนี่ยก็คือ มีเลือดมาเลี้ยงพอแล้ว แต่เรา ไม่สามารถที่จะทำให้เขาอยู่นิ่งได้เนี่ยเราอาจจะต้องดามเหล็กเพิ่ม หรือเข้าไปทำให้เขานิ่งมากกว่าเดิมนะครับ เมื่อมีเลือดมาเลี้ยงพอแล้วแล้วมีความมั่นคงไม่ขยับมากเกินไปเกิน 10%เนี่ย โอกาสที่ติดก็จะกลับ แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นแบบ atrophic non-union คือมีเลือดมาเลี้ยงน้อยด้วย แล้วก็เรามีการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปเนี่ยในแบบนี้เราอาจจะต้องนำสารที่มาทำให้กระตุ้นมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นเพื่อให้เกิดการสร้าง อย่างเช่นเราอาจจะเอาเป็น bone graft หรือเรียกว่ากระดูกของเราเนี่ยที่มีเลือดจากบริเวณอื่นเนี่ยมาถมตรงบริเวณที่กระดูกหัก หรือเราอาจจะใช้สารบางอย่างกระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงตรงนี้มากขึ้นนะครับ พร้อมกับดามเหล็กเพื่อให้เกิดความ แข็งแรงของบริเวณนั้น เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนไหวที่มากเกินไปเนี่ยโอกาสก็จะติดมากขึ้นนะครับ ซึ่งกระดูกที่มีเลือดมาเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็น 2 แบบก็คือเอาตรงกระดูกที่มีสารกระตุ้นสร้างมาด้วย หรือเราอาจจะเอาตัวที่เป็นกระดูกที่พร้อมเส้นเลือดมาเลี้ยงด้วยนะครับ ก็จะเป็น 2 แบบที่มารักษานะครับ โอกาสติดก็จะสูงขึ้นครับ ซึ่งหลังจากกระดูกเริ่มติดดีแล้วเนี่ยหรือเริ่มมีความมั่นคงแล้วเนี่ยเราอาจจะค่อยๆ ปรับระดับความล็อกของตัวกระดูกที่ล็อกค่อยๆ ผ่อนลงให้เกิดขยับได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าบางทีเราล็อกมากเกินไปอย่างเช่นใส่เฝือกหรือล็อกเกินไปเนี่ยนานเข้าอาจจะสิ่งที่เกิดที่เรียกว่าข้อติดได้ หลังจากที่เรานำในตัวของตัวเฝือกออก หรืออะไรออกเนี่ยเราอาจจะค่อยๆ ปรับระดับลบลงมา อย่างเช่น ในกลุ่มของนิ้วโป้งเนี่ยเราอาจจะใช้ในตัวของนุ่มฟ้าหรือนุ่มนิ้วโป้งลงมา หรืออย่างข้อเท้าเราอาจจะออกจากเฝือกมาเป็น walker boot หรือ ankle lock ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของภาวะของกระดูกที่หัก และการใช้ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นที่เพียงพอนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกหัก แล้วกระดูกไม่ติด หรือกังวลใจว่ากระดูกจะไม่ติดนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการดูอุปกรณ์ของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับนะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยครับ ส่วนท่านใดนั้นอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า และพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ